สวัสดีครับ
สวัสดีครับหนึ่งสองสาม
อ่าพี่ตั้ม
ครับ
อ่าว่าไงในส่วนของวันนี้มีงานแถลงข่าวภาพยนตร์สามเรื่องพูดถึงงานวันนี้หน่อยครับ
เอ่อก่อนจะถึงวันวันวันนี้นะครับเราเราได้คุยกันกับ เอ่อคือก่อนอื่นเลยกับวางเวลากับนาวานะก็คือเราร่วมกันร่วมกันทำของของนาวาเนี่ยของนาวาก็คือจะเป็นเรื่องผัดไทยบ็อกซิ่ง แล้วก็ของวางเวลา ของวางเวลาก็คือเรื่องเอ่อ ปอบ ห้าจี กับ อะไรวะปอบ ห้าจี กับ
ยี่สิบสาม
อี สิบสาม
อืม
ทีนี้เนี่ยรูปแบบหนังเนี่ยก็คือมันจะมีมันจะมีทั้งหมดสามรสสามรูปแบบนะครับผัดไทยบ็อกซิ่งนี่ก็จะแนวแนวแนวรู้ชื่อก็บอกอยู่แล้วล่ะผัดไทยบ็อกซิ่งใช่ไหมฮะส่วน อี สิบสาม เนี่ยจะเป็นแนวหนังหนังผี E อี สิบสาม หลอนหลอนเป็นหนังผีส่วนปอบ ห้าจี เราก็จะเป็นภาคต่อภาคต่อจาก แม่หน่อยที่แม่หน่อยทุกคนรู้จักทุกคนในประเทศรู้อยู่แล้วว่าแม่หน่อยคือปอบ แต่อันเนี้ยอาจจะเป็น เป็นภาคที่ แปลกๆไปอีกสักหน่อยแต่บอกได้ไม่เยอะ
เหรอเขายังจะหยิบอีกไหม
ไม่หยิบแล้วครับ
ไม่หยิบแล้วเหรอ
ใช่อันนี้ไม่หยิบแล้วก็คือว่าเดี๋ยวเราจะเอาน้อง เอาน้องหมาครับที่ที่เล่นคุณตู่สายดาร์กปิดเมืองกัดเนี่ยเอาเข้ามาร่วมด้วย
อืม
ครับก็คือน้องหมาแต่รู้ ห้าตัว จากคุณตู่สายดาร์กก็คือเราก็จะเป็นภาคต่อเชื่อมมา ครับ
ในส่วนของตรงนี้เนี่ยคือจะลำดับยังไงนะเมื่อกี้เห็นว่าเขาผัดไทยก่อนใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวในเรื่องของว่าอะไรก่อนอะไรหลังเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาประชุมกันอีกทีหนึ่งครับว่าอะไรอะไรจะมาก่อนมาหลังแต่ว่าในระยะเวลาในการถ่ายทำเนี่ยก็ก็น่าจะอยู่ประมาณกัน
เดี๋ยวพี่ตั้มเป็นคนกำกับนะ
ทั้งหมดเลยครับเขียนบทด้วย
อ๋อ แล้วยังไงบทบทเสร็จหมดยังทุกเรื่องสามเรื่อง
เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยละไอ้ปอบ ห้าจี ตั้งแต่สองปีที่แล้วปี ปีหกสอง หกสามบวงสรวงไปแล้วนะปอบ ห้าจี แต่ทีนี้เนี่ยด้วยด้วยมันอะไรอ่ะเกิดเหตุการณ์หลายๆอย่างเช่น พายุเข้า แล้วก็ในหลายๆเรื่องครับก็เลยไม่ไม่ ไม่สะดวก ก็เลยก็เลยคุยกันกับนาวาว่า อ่ะเดี๋ยวเรามามาร่วมกันทำตอนนี้
อืม
ครับ
ก็มีคือบวงสรวงไปแล้วเรื่องนึง
ครับ
แล้วยังไงเรียกว่าแบบเดี๋ยวค่อยคุยประชุมอีกทีนึงว่าเรื่องไหนจะนำก่อน
แล้วก็ ใช่ครับแต่แต่ภายในคาดว่าอย่างที่ที่บอกไปครับว่ายังไงเราสร้างเสร็จ อย่างแน่นอน
คาดว่าสามเรื่องปีหน้าเลย ได้ดูหมดแล้ว
แต่ได้ดูหมดเลยแน่นอน ครับก็แถลงข่าวเลยทีเดียวจะได้ไม่ต้องมาขยักขย่อนฮะ
แล้วเรามองว่าเปิดเปิดด้วยตอนแรกนี่คือเรื่องด็อกเนี่ย
ดักด็อก
เออ เป็นสุนัขมันยาก แล้วก็เด็ก
มาก
สุนัข
ทุก
สลิง
ใช่ครับทุกทุกอย่างที่พูดมามีหมดเลยในเรื่องคุณตู่สายดาร์กปิดเมืองกัด
อืม แล้วคราวนี้ล่ะความท้าทายของสามเรื่องนี้จะมีอะไรที่เป็น
ท้าทายคือเอาเอาเอาภาคต่อของหมาคุณตู่ปะครับเอาเอามารวม เอามารวมในปอบ ทุกคนเห็นหมาทุกคนรู้เลยว่ามาจากคุณตู่ แต่จะเอามาเล่นกับ กับกับแม่หน่อย ฮะ
มันเชื่อมโยงกันไหมหรือว่าเป็นจักรวาลไหม
เชื่อมโยงกันไปพยายามให้เป็นภาคต่อมากกว่าเป็นภาคต่อครับเพราะว่าเพราะในอย่างคุณคุณตู่สาย dark เนี่ยจะยังไม่ค่อยโชว์อะไร ยังไม่ค่อยโชว์ความสามารถของหมามากมายนะแต่ว่าเดี๋ยวจะมาเห็นในปอบครับจะมาจะมาขยายเลยว่าแต่ละตัวเขามีความสามารถยังไงแล้วแล้วมาฟัดกับปอบยังไง นะฮะ
กังวลไหมตลาดหนังไทยตอนนี้แบบเรียกว่า
กังวลไหมกังวล
ปีปีหนึ่งอย่างปีที่แล้วเนี่ยห้าสิบกว่าเรื่อง ปีนี้ก็น่าจะเกือบห้าสิบ
ใช่ใช่ใช่
กังวลไหมตลาดหนังไทยตอนนี้
กังวลนะพี่กังวลกังวลแต่ว่าแต่ว่าเรา เอ่อไม่ได้คาดหวัง ขายในนี้โดยร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าหนังหนังไทยหนังตั้มที่ตั้มทำส่วนใหญ่นะหลายๆเรื่องที่ผ่านมาต้องขายต่างประเทศ ขายต่างประเทศก็เลยก็เลยแบบไม่ไม่เป็นไรให้ให้แค่ผ่านผ่านใต้หลังคาเมเจอร์ อะไรอย่างเงี้ยครับก็คือจัดจำหน่ายเหมือนเดิมก็คือจัดจำหน่ายโดยพระนครฟิล์ม
อ๋อพระนครฟิล์ม
ใช่ครับจัดจำหน่าย
อ๋อแล้วแล้วยังไงคือเรียกได้ว่าแบบไปตลาดต่างประเทศมาแล้วไหมตอนนี้เขายัง
ไปไปมาแล้วครับไปมาแล้ว
ไปไปที่ประเทศไหนมา
ก็จะมี ของดักด็อกใช่ไหมครับหนังที่ผ่านมาโอ้หลายประเทศเลยครับก็จะมี อะไรฟิลิปปินส์ ที่ที่เขาโอเคแล้วก็รัสเซีย นะครับหลายหลายหลายประเทศอยู่ เยอะเยอะครับ
แต่ว่าคาดการณ์ก็คือคนไทยเนี่ย ยังยังแบบเลือกภาพยนตร์ไทยเนี่ยเป็นทางเลือกที่ค่อนข้างน้อยอยู่
คือยังไงดีพี่จะบอกว่า ภาพยนตร์ภาพยนตร์ไทยอ่ะจริงๆอ่ะมันมันมันโอเคนะกับผู้จัดทุกคนทุกค่ายผู้กำกับเองทุกคนแหละเขาก็อยากให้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 มันมีผลตอบรับที่ดี อยู่แล้วครับ
โอเคฝากภาพยนตร์เลยครับ
ขอฝากภาพยนตร์ด้วยนะครับทั้งสามเรื่องนี้นะครับก็ไม่ว่าจะเป็นผัดไทยบ็อกซิ่งเป็น ปอบ ห้าจี แล้วก็อะไรนะ อี สิบสาม ก็ขอฝากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ
ติดตามได้ที่
ติดตามได้ที่ในโรงภาพยนตร์ฮะ
ขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับ